ช่างอิน เดี๋ยวส่ง ตู้ชาร์จตัวนี้ให้นะครับ Delta-q พร้อมกับเบ้าชาร์จ จะมีเครื่องหมายบวกลบอยู่นะครับ อันนี้ก่อนชาร์จ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหก นะครับ อันนี้เบ้าชาร์จ จะมีขั้วบอกนะครับ บวกลบ ก็เสียบเข้าเบ้าได้เลยครับ ครับ พอเราเสียบเบ้าชาร์จ บวกลบถูกแล้วนะครับ สี่สิบเก้าจุด หกสี่ นี่นะฮะ หน้าจอเราก็เสียบปลั๊ก ไปบ้าน ไฟก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มทำการชาร์จ จะชาร์จจากข้างบนลงมาหาข้างล่างเต็มนะครับ ปั๊บ อ่า หลอดจะวิ่งขึ้น อันนี้คือชาร์จเริ่มต้นจะอยู่ระดับนี้ ก็คือมันอัดแอมป์เข้าเยอะ สเปคมันก็คือ สี่สิบแปด โวลต์ สิบแปด แอมป์ สักประมาณชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงปุ๊บจะลงมาจนถึงสุดนี้ พอเต็มมันจะขึ้นฟูลตัวนี้นะครับผม อ่า แล้วมาดูโวลต์แรงดัน พอชาร์จติด อ่า ห้าสิบสองจุดแปด ห้าสิบสาม ห้าสิบสามเสร็จ อันนี้วัดโวลต์นะครับ แล้วมาดูคลิปแอมป์ ว่าแอมป์ออกตรงไหม คลิปแอมป์จับที่สายแดงหรือสาย ดำก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ ออก สิบเจ็ด แอมป์ฮะ แดงก็ได้ สิบเจ็ด สิบเจ็ด แอมป์นะครับ คือตรงตามสเปค โอเคครับ เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงๆ ผมจะมาเช็คให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับ ช่างอิน หลังจากผ่านมา สองชั่วโมง ตั้งแต่ สิบโมงนะ ก็ตู้ชาร์จก็จะลดระดับลงมา มาหลอดที่สี่แล้ว ก็คือสถานะแบต สถานะแบต ก็คือยังไม่เต็ม ถ้าเต็มจะขึ้นตัวนี้ ตัวนี้จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นสองหลอดแค่นี้ครับ แล้วมาดูคลิปแอมกับโวลต์ คลิปแอมจับ ตอนนี้แอมใกล้จะเต็มแล้วมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ อัดเข้าอยู่แปดแอมป์ อ่าครับ ก็คือมันใกล้จะเต็มก็จะลดระดับแอมป์ลงมาเรื่อยๆ เรามาดูโวลต์ เช็ควนดูนะครับ วนอยู่ที่ห้าสิบหกอ่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ จนกระทั่งจะ ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด เกือบห้าสิบแปดด้วยนะครับถึงจะตัด อืม